สวัสดีค่ะ หน่อยอารี่มาแล้วนะ รอบนี้จะชวนไปเที่ยว Luang Prabang ด้วยกันนะคะ และคลิปนี้นะคะ จะเป็นการบรรยายสั้นๆ เน้นเสนอภาพสถานที่ท่องเที่ยว เพื่ออาจจะเป็นตัวอย่างสำหรับผู้ที่กำลังมีแผนนะคะ จะเดินทางไปเที่ยวที่ลาวค่ะ การเดินทางมาเที่ยวครั้งนี้นะคะ หน่อยเที่ยวด้วยตัวเองค่ะ โดยใช้วิธีนั่งเครื่องไปลงที่อุดร แล้วก็ต่อรถมายังหน้าด่านหนองคายนะคะ เพราะตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเที่ยวบินตรงไปที่ Luang Prabang ค่ะ พอข้ามฝั่งมาถึงด่านลาวแล้วก็ต่อรถไปยังสถานีรถไฟความไวสูงของลาวที่เพิ่งเปิดใช้มาได้ไม่นานนี้ โดยตั๋วหน่อยซื้อผ่านเอเจนต์นะคะ ราคาจะบวกอีกนิดนึงค่ะ ขาไปจากเวียงจันทน์หน่อยเลือกนั่งเป็นชั้นธุรกิจนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าตั๋วอื่นๆขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็พอเข้าไปในสถานีแล้วเนี่ย มันจะมีห้อง วี ไอ พี ให้เราเข้าไปนั่งพักค่ะ เราสามารถเข้าไปนั่งตรงนั้นได้ แล้วก็เราสามารถเดินขึ้นรถนะคะ เป็นกลุ่มแรกนะคะ เบาะที่นั่งก็คือใหญ่นะคะ ไม่อึดอัด สามารถปรับเอนได้เยอะ มีที่ชาร์จไฟให้ด้วยนะคะ ซึ่งคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเคยเห็นรีวิวกันมาบ้างแล้วเนาะ เมื่อเรานั่งได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ เดินมาสอบถามเราว่าต้องการรับน้ำอะไรนะคะ ซึ่งชั้นธุรกิจนะคะ จะมีการเสิร์ฟน้ำให้ฟรีค่ะ จะมีเป็นพวกกาแฟน้ำเปล่า แล้วก็น้ำอัดลมให้เราเลือกค่ะ แล้วก็เสิร์ฟตลอดการเดินทางเลยนะคะ เราสามารถขอพนักงานได้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูชั้นอื่นๆกันนะคะ อันนี้จะเป็นชั้นหนึ่งนะคะ เบาะก็ค่อนข้างกว้างนะคะ อันนี้จะเป็นชั้นสองค่ะ ซึ่งจะเป็นตั๋วที่ถูกที่สุดนะคะ
ຮຽນທ່ານຜູ້ໂດຍສານໂປດຊາບ ປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນຮອດສະຖານີວັງວຽງແລ້ວ ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານລະມັດລະວັງຂະນະທີ່ກ້າວລົງຈາກລົດ ແລະ ຕິດຕາມຟັງສັນຍານແຈ້ງເຕືອນເມື່ອລົດກຳລັງອອກ.
เมื่อมาถึงสถานี Luang Prabang แล้วนะคะ หน่อยก็ออกไปหารถนะคะ เพื่อพาไปส่งยังโรงแรมที่พักนะคะ ซึ่งที่พักที่หน่อยเลือกเนี่ย มันจะอยู่ห่างจากตัวเมือง Luang Prabang ไปหน่อยนึงค่ะ ถึงแม้ว่าจะออกมานอกตัวเมืองสักหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าวิวเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ เหมาะแก่การมาพักผ่อนแบบ slow life นะคะ ที่ตั้งใจไว้จริงๆค่ะ ตลาดมืดของ Luang Prabang นะคะ ส่วนใหญ่จะขายพวกเสื้อผ้าพื้นเมือง กระเป๋าสาน ภาพวาด ของที่ระลึกนะคะ ซึ่งจะมีซ้ำๆกันแบบนี้ตลอดทั้งแนวทางเดินเลยค่ะ และก็จะแยกจากโซนอาหารนะคะ ซึ่งอาหารที่ขายนะคะ เท่าที่เห็นเนี่ยจะคล้ายๆกับไทย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ที่พระราชวัง Luang Prabang นะคะ ด้านในจะมีตึกหนึ่งนะคะ ที่ปัจจุบันทำเป็นพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเป็นที่ที่เจ้ามหาชีวิตของลาวนะคะ เคยใช้จริงๆ และยังมีข้าวของเครื่องใช้อื่นๆนะคะ จัดแสดงอยู่ด้วย ด้านในไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพนะคะ แล้วก็ต้องแต่งกายให้สุภาพด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะ ถ้าไม่มาวัดเชียงทอง ถือว่ามาไม่ถึง Luang Prabang นะคะ เพราะโบสถ์ที่เก่าแก่สวยงามหลังนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์เลยทีเดียว และโบสถ์หลังนี้นะคะ เป็นโบสถ์ที่ใช้เก็บราชรถที่บรรทุกพระโกศนะคะ ของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์นะคะ กษัตริย์ก่อนองค์สุดท้ายนะคะของลาวค่ะ เดินเล่นย่านเมืองเก่าในช่วงนี้ก็จะดูเงียบเหงาหน่อยค่ะ ร้านค้าปิดไปเยอะเลย แต่คิดว่าเมื่อทุกอย่างเริ่มดีขึ้น Luang Prabang ก็จะกลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราจะเที่ยวแบบแนวธรรมชาตินิดนึงนะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือข้ามไปไหว้พระที่ถ้ำปากอูนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือถ้ำติ่งค่ะ เขาว่ากันว่าถ้ำนี้นะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ เราก็ไม่พลาดนะคะที่จะมาเยี่ยมชมแล้วก็มาไหว้พระขอพรค่ะ หลังจากที่ไหว้พระขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอนั่งเรือต่อไปอีกนิดนึงนะคะ ตรงจุดถ่ายรูปที่เรียกว่าผาอันค่ะ เนื่องด้วยว่าลาวนะคะ ธรรมชาติเนี่ยยังสมบูรณ์อยู่มากๆเลย ทำให้วิวที่เห็นสวยงามและสบายตาสุดๆเลยค่ะ ไปต่อกันที่น้ำตกตาดกวางสีนะคะ ในวันที่หน่อยไปนะคะ ฝนตกค่อนข้างหนักค่ะ ทำให้กว่าจะเดินไปถึงตรงบริเวณที่เป็นจุดไฮไลท์นะคะ ต้องหยุดพักหลบฝนเป็นพักๆค่ะ แต่เมื่อไปถึงแล้วนะคะ บอกเลยว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันสวยจริงๆเลย วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ได้อยู่ Luang Prabang นะคะ เริ่มวันก็ช่วงบ่ายๆแล้ว โดยเลือกมานั่งที่คาเฟ่เก๋ๆ นั่งชิลๆไปก่อน เพื่อรอเวลาเดินไปขึ้นพระธาตุพูสีกันค่ะ และก็ได้เวลาเดินขึ้นไปบนพระธาตุพูสีกันนะคะ เดินขึ้นบันไดเบาๆสามร้อยกว่าขั้น แต่ด้วยความที่ว่าช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะคะ ทำให้เมื่อเดินไปถึงด้านบน เปียกเหงื่อเหมือนอาบน้ำไปเลยจ้า ถึงเวลาบอกลา Luang Prabang แล้วนะคะ หน่อยก็จะใช้วิธีการนั่งรถไฟความไวสูงกลับไปที่เวียงจันทน์เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งสถานีของเราตอนนี้นะคะ จะเปิดให้เข้าไปรอด้านในก่อนเวลารถออกเนี่ย หนึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าเรามาก่อนเราก็ต้องยืนรออยู่ด้านนอก และเมื่อจะเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะต้องมีการสแกนกระเป๋าและสิ่งของต่างๆด้วยค่ะ รอบนี้หน่อยจองตั๋วชั้นหนึ่งนะคะ ก็นั่งสบายดีค่ะ หลับยาวถึงปลายทางเลย
เส้นทางรถไฟแห่งยุคสมัย คือความภูมิใจของปวงประชา เศรษฐกิจก้าวหน้า
โรงแรมนะคะยังมีห้องอาหารที่อยู่บน rooftop ด้วยนะคะ วิวดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีสุดๆไปเลยนะคะ ทานข้าวไปชมวิวไปค่ะ มีความสุขจัง จากโรงแรมเดินมาไม่ไกลนะคะ ก็จะถึงตลาดมืดของเวียงจันทน์ค่ะ ซึ่งจะขายของที่แตกต่างจากตลาดมืดของ Luang Prabang มากเลยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยจะเน้นเป็นแฟชั่นซะส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็ข้ามมาฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารที่เป็นแนวสตรีทฟู้ดของเวียงจันทน์นะคะ จบการเที่ยวชิลๆแบบ slow life ที่ Luang Prabang แล้วนะคะ ลาวเที่ยวเองไม่ยากเลยค่ะ เพราะด้วยภาษาที่สื่อสารกันง่าย ผู้คนก็ใจดีกับนักท่องเที่ยวมาก รวมถึงวัฒนธรรมที่ยังคงไว้ซึ่งความเรียบง่าย ไม่ซับซ้อน ทำให้ทริปนี้เป็นการเที่ยวที่มีความสุขอีกทริปหนึ่งเลยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วถ้าชอบสไตล์หน่อยอารี่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ